เยวจะไปไหนอะ่อนะที่มาฝากไปแอนด้วยโอ้โหบอกลาไปแอนแล้วเขาจะไปกันสองหนุ่ม,ไ,มไปสองคนเองเหรอไม่ไม่บายเลยเหรอเกียว อย่าพูดของฉันอย่าอยลองเลยบ้างหมือนนะตาตาลองก่อนนะครับไปมั่งนะเกียวมาบ้ยมา ไปสองคนจริงะเกียวบ๊ายบายเกียวบ๊ายบายครับบ๊ายบาย,บายครับซื้อของเล่นมาฝากก้อยด้วยนะ เน,น,นิ้วนิ้วนิ้วเกี่ยวเหรอขาวขาวเกี่ยวใส่ผิด <How? S 1> ไม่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 ไมไมไมอะข้างน,นี้ข้างนี้ด้วยครับถูกแล้วถูกแล้วยับเลยยับไป Uh, my uh. so sorry, so <laughs> <coughs> <coughs> oh ออนทแม่โอ้ยปล่อยพลังด้วยเป็นชุดแล้วโอเคมาแล้วไปเที่ยวไหนมาเนี่ยโอ้โหเอาไปไหนกันมาครับซื้อ <laughs> อีกแล้วเหรอซื้ออีกแล้วเหรอครับซื้อฝของเรียนมานายแม่ขอดูก่อน ล่ะครับพี่ชื่ออิแล้วลูกเอยเต็มเฮี้ยนเต็มสัานเลยแม่แม่แกให้หน่อยโอ้โหนี่หนูไปไปช้อปปิ้งกันเหรอครับแกให้หน่อยครับครับโอ้โหอันนี้ปอพี่ตัดด้วยนะแกให้น่ยพีนชัยเสียสวยเล้่วย เอาซื้อชุดเหรอ <c oughs> ซื้อใหม่เลยไ <c oughs> หนมาโ <c oughs> ช,ชว์แม่ชุดว้าว <c oughs> ชุดไอ้มดแดงแอันนี้ด้วยกระเป๋าใครเลยเอาเป็นชุดเลยกระเป๋าเลยเหรอลูกโอ้าหขอบคุณค้าบอ่ะขอบคุณครับด้วยสิลูกอ่ะ ขอบคุณครับปีก่อนขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับยังขอบคุณครับอ่ะอันนี้พี่ตากอ๋อพี่ลิตาอันนี้ของเกี้ยวอันนี้ของเกี้ยวอีกเล่นกีตาร์ด้วยเหรอลูกอันนี้ของพี่ลิตาเอาเกียวให้พี่ด้วยลูกแบ่งพี่ด้วยไม่ใช่อันนี้ของผู้หญิงลูกอันนี้ของเกี้ยวนี้น้องนูน่าเป็นกีตาร์ลูกแบ่งกันเอ๊ไมก่อนตอเลไมม่ก่อ เฮ้ยเฮ้อนี่นี่วเดีแล้วนะเขาก็กแนเอไปกันไปเพื่อนไปช็อปปิ้งกัน2คนพี่น้องเอ้รอดที่ตลาดะรอดอยู่นะไม่รอดอยู่เกียวไปบายก่อนลูกุบๆุ้เลยอป